คุณทะเลาะกันมาตั้งนานนะครับวันดีคืนดีคือคุณมาเจอกันแล้วคุณบอกว่าเอ้ยเราหยวนๆนะครับหายกันผมว่ามันไม่ใช่
อืม
แน่นอนนะครับเวลาเราคุยด้วยกันผู้นำมาคุยกันนะครับมันก็เป็นภาษาน้ำดอกไม้อยู่แล้วนะครับจะให้เขามานั่งชี้หน้าด่ากันนะครับบอกว่าเอ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบนี้คือผมไม่ได้เห็นพัฒนาการที่บวกกับภาพของตัว Tech War ระหว่างจีนกับอเมริกาเลย
อืม
คือตราบใดก็ตามที่จีนยังคงมีความต้องการในแง่ของการทำ AI อยู่ และผมเชื่อว่าอเมริกาก็รู้ว่า AI
อืม
มันคือ potential นะครับในแง่ของการผลิต productivity นะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องโดนแบนต่อไป จีนไม่มี choice นะครับจีนก็ต้องใช้ชิปที่มันห่วยลงไปเรื่อยๆตราบใดก็ตามที่ตัวเองไม่มีชิปเป็นของตัวเอง เพราะว่าจีนยังผลิต3นาโนมิเตอร์5นาโนมิเตอร์ไม่ได้ ผมยังเชื่อว่าถ้าเรามองในเชิงของตัวอัตราการเติบโตเนี่ยมัน support ราคาหุ้นได้ในภาพของตัว valuation ที่สูงได้มีโมเมนตัมต่อเนื่องและก็ยังไม่เห็น demand ของตัว AI ที่ลดลงการลงทุนในหุ้นที่มี valuation แพง growth momentum ดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันเป็นความกล้าของแต่ละบุคคลมันเป็นการยอมรับความเสี่ยงเป็น risk reward ของแต่ละคนที่ยอมรับได้แล้วล่ะนะครับถ้า
อืม
คุณรับความเสี่ยงได้เยอะผมว่าหุ้นตัวนี้คุณก็เก็งกำไรได้เป็นรอบๆนะครับแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเก็งกำไรได้จนถึงแบบเล่นได้ถึงในช่วงของครึ่งปีหลังของปี 2024 อ่ะ
มีแนวโน้มไปไงครับเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ล่าสุดเนี่ยทางคุณสีจิ้นผิงกับโจไบเดนก็เพิ่งเดินทางไปพบกันนะครับสีจิ้นผิงบินไปถึงอเมริกาเองแล้วก็เหมือนจะมีความใกล้ชิดแน่นแฟ้นแล้วก็นักวิเคราะห์หลายท่านก็มองว่าเฮ้ยดูเหมือนอาจจะดูดีขึ้นนะเรื่องสงครามชิปสงครามการค้าเนี่ยครับในมุมมองคุณโบ๊ทนี่มีโอกาสไหมครับที่การแบนเนี่ยมันจะไม่ได้
ครับ
หนักหนาสาหัสเท่าที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ครับ
ผมนะครับผมไม่เชื่อนะครับคำถามเลยก็คือ
อืม
วันดีคืนดีนะครับคือวันดีคืนดีคุณทะเลาะกันมาตั้งนานนะครับวันดีคืนดีคือคุณมาเจอกันแล้วคุณบอกว่าเอ้ยเราหยวนๆนะครับหายกันผมว่ามันไม่ใช่นะครับประเด็นที่จีนเนี่ยยอมไม่ได้
โอ้ อืม
บนภาพของตัวอเมริกาก็คือตัวไต้หวัน กับตัวพื้นที่ต่างๆใช่ไหมครับ
อืม
อเมริกาเองก็ดูเหมือนจะยอมไม่ได้บนภาพของตัวเทค ดังนั้นเนี่ยคือมันก็เป็นต่างยื่นหมูยื่นแมวอ่ะ
อืม
แล้วเราบอกว่าเรารัก A แต่เราอยากจะแลก B ด้วย A อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่ามันฟังไม่ขึ้นนะครับคุณทะเลาะกันอยู่นะครับแน่นอนนะครับเวลาเราคุยด้วยกันผู้นำมาคุยกันนะครับมันก็เป็นภาษาน้ำดอกไม้อยู่แล้วนะครับจะให้เขามานั่งชี้หน้าด่ากันนะครับบอกว่าเอ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบนี้คือผมไม่ได้เห็นพัฒนาการที่บวกกับภาพของตัว Tech War ระหว่างจีนกับอเมริกาเลย
อืม อืม อืม
นะครับ
โอเคขอบคุณบัวครับนี่ชัดเจนถ้าเรื่องของ Tech War ไม่ได้มีพัฒนาการยังต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นถ้า NVIDIA ยัง rely on จีนด้วยเนี่ยแปลว่าตัวชิปตัวใหม่ที่คุณโบ๊ทพูดนี่เมื่อกี้ผมจำเลขไม่ได้อย่างนั้นก็สำคัญมากกับ NVIDIA ใช่ไหมครับคุณโบ๊ทในอนาคต การออก product ตัวใหม่
สำคัญมากเพราะว่าประเด็นสำคัญของตัวจีนเนี่ยมันคือ ยอดขายที่หายไปนะเพราะว่าไม่ได้เกิดขึ้นจาก
อืม
NVIDIA ทำไม่ได้นะแต่ประเด็นมันคือเกิดจากการควบคุมจากทางฝั่งอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องทำสเปคให้ต่ำลงเพื่อให้
อืม
meet แต่เพียงแค่ว่าไอ้ product ประเภทนี้มันยังไม่มานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะเรียกว่ามา
อืม
offset ได้แล้วกันนะครับก็คือถ้าเรามองดู product ใหม่ๆของตัว NVIDIA นะครับมันจะมีตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าตัว
อืม
Grace Hopper นะครับ200ตัวไอ้ตัวนี้จะเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ละนะครับจะเป็นอีก step หนึ่งเป็นอีก
อืม
layer หนึ่งของตัว เอา artificial intelligence นะครับเพราะว่าเราพูดถึงตัว Grace Hopper เนี่ยมันก็คือตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์ละที่จะทำโมเดลใหม่ที่จะมีการเปลี่ยนจาก
อืม ครับ
large language model
อืม
ไปเป็น recommendation model
อืม
recommendation model นี่ก็คือการที่ AI สามารถจะเปรียบเทียบ สิ่งสองสิ่งได้หรือสิ่งมากกว่าสองสิ่งได้ณปัจจุบันนี้คือแค่แปลแค่เขียนแค่พูดแค่อ่านนะครับสรุปใจความสำคัญนะครับไอ้นี่ดีไม่ดีแต่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยสามารถจะเปรียบเทียบได้นะว่าบัตรเครดิต A บัตรเครดิต B หุ้น
อืม
A หุ้น B หุ้น C อะไรดีกว่ากัน อันเนี้ยมันจะเป็น potential growth ดังนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามเนาะแล้วก็จะมีตัวชิปอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าตัว
อืม
L400S นะครับL40S นะครับตัวนี้จะเป็นตัวGPU
ครับ
ตัวใหม่นะครับที่อาจจะเรียกว่ามีประสิทธิภาพแรงกว่าอันนี้
อืม
ก็คงจะขายให้กับ ecosystem ของคนที่ต้องการจะผลิตหรือว่าพัฒนาในส่วนของตัว AI แหละเพื่อดังนั้นเนี่ยนะครับมองในองค์ประกอบนี้คือผมว่าเขายังพอมีอะไรที่มาทดแทนได้แต่เพียงแค่ว่าเมื่อจีนหายไปเนี่ย
อืม อืม
มันไม่สามารถจะหาได้ทันดีกว่า นะครับเหมือนแบบบ้านเราอย่างเงี้ยคือสมมติถ้านักท่องเที่ยวจีนหายไปอย่างเงี้ยจะหา
ครับ อือฮึ
ตัวนักท่องเที่ยวที่ไหนมาแทนได้วันนึงอ่ะมันคงแทนได้แหละแต่ประเด็นมันคือมันไม่เร็วมันต้องหามาให้ได้แล้วราคาที่มันขึ้นมาตรงเนี้ยเหมือนอย่างที่ผมบอกอ่ะคนหรือว่าตลาดเนี่ยต้องการที่
ครับ ใช้เวลา
เป็น perfect เลยล่ะนะครับต้องห้ามมีจุดที่ติเลย
อืม ครับอะมาถึงจุดที่คนบอกว่าต้อง perfect แล้วผมก็ฟังภาพคุณโบ๊ทแล้วแปลว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไอ้ความเสี่ยงจีนที่คุณโบ๊ทบอกว่าเฮ้ย มันสำคัญแต่มันไม่จริงผู้บริหารออกมาพูดตัวเลขว่าวันนี้มัน slow down เนี่ย ทำไมเขาถึงมาทำร้ายหุ้นตัวเองครับคุณโบ๊ททำไมครับเขาไม่ต้องการให้ความคาดหวังในหุ้นมันสูงไปหรอครับทั้งที่เขาน่าจะมี Data อยู่ในมือมากกว่าเราแล้วอืม
ผม ผมว่าอันนี้มันเป็นสปิริตเนาะนะครับของผู้บริหารเองนะครับคือเขาจะพูดดีก็ได้หรือเขาจะไม่พูดประเด็นนี้ก็ได้นะครับแต่ผมเข้าใจว่าเขาคงจะออกมาเป็นภาพของการ
อืม
tone down นะครับในมิติของการพูดความจริงแหละว่าเฮ้ยสถานการณ์ของบริษัทนี้เราเจอประเด็นนี้อยู่นะแต่ถ้าถามว่าเขามีวิธีการแก้ไหมเขามีวิธีการแก้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเขาเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ประเด็นมันคือตลาดเอง
อืม ใช่
ยังไม่ได้ realize นะว่าเขาจะได้รับผลกระทบยังไงเพราะก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่า
อืม
NVIDIA ก็เป็นคนพูดเองว่า Impact ของเมืองจีนค่อนข้างจะ limited ถึงทุกวันนี้ก็ยังบอกอยู่ว่าผลจากเมืองจีน limited แต่เพียงแค่ว่าผมเชื่อว่าที่เขาพูดถึงความ
อืม
concern เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่อง การออกสินค้าประเภทนี้อาจจะไม่ได้ตรงตามเวลาที่เขาได้ตั้งเอาไว้แล้วกันเขาคงจะแบบเหมือนแบบเฮ้ยไอ้นี่มาตรการปุ๊บเอาไอ้นี่มาเลยผมว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ช้ากว่าเดิมนะครับแต่ข้อดีเลยก็คือเขามี
อืม อืม
supply ในส่วนของตัว AI มากยิ่งขึ้นนะครับก็คือไม่ได้มี
ครับ
chip shortage เหมือนอย่างก่อนหน้านี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบนี้ก็คือค่าของการเติบโตของเขายังคงดีอยู่แต่เพียงแค่ว่าจีนยังคงเป็นประเด็นสำคัญถ้าผมบอกแบบนี้นะว่า
อืม
ชิป H20 L20 L2 เนี่ย มาได้ทันนะครับบนภาพของตัวการแบนตัว H800 เนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าตลาดไม่ได้ reaction แบบนี้
ครับ คุณโบ๊ทคราวนี้ตัวชิปตัวใหม่เนี่ยครับที่คุณโบ๊ทบอกเนี่ย สองคำถามครับหนึ่งคือทำไมมันถึงถ้าทำมาแล้วเนี่ยมันถึงยังส่งออกได้แล้วก็สองคือพอถึงวันที่มันพร้อมเนี่ยกลายเป็นว่าวันนั้น regulation มันจะเปลี่ยนทำให้ส่งไม่ได้ไหมครับอันนี้มีความเสี่ยงตรงนี้ไหม
โอ้ จริงๆจริงๆต้องบอกนะว่าไอ้ตัวGrace Hopper กับตัว L40S เนี่ยอันนี้ส่งออกไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าอันนี้คือ
อืม
leading edge เลย ดังนั้นเนี่ยคือมันก็จะเป็นการขาย ในประเทศที่ยังไงมันก็ไม่ได้ถูกแบนอยู่แล้วมันเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับที่ผมว่ายังไงก็ไม่สามารถจะส่งไปเมืองจีนได้แน่ๆนะครับขนาดตัว
อา
H Hopper เนี่ยนะครับไอตัว H100 H800 เนี่ยยังส่งไปไม่ได้เลยไม่ต้องพูดถึงตัว
อืม
Grace Hopper ที่เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์เลยนะครับไม่น่าจะมีความเป็นไปได้
อืม
นะครับ
โอเคแล้วถ้างั้นที่ NVIDIA บอกว่า new chip เนี่ยครับที่จะ release 3ตัวนี่คือรุ่นไหนครับถ้าอย่างนั้นที่บอกว่าเตรียมจะต้องไปส่งให้จีน
นี่แหละครับไอตัว H20 L20 L2 3ตัวนี้
อาคือ3ตัวนี้ที่ความหมายของผมคือทำไม3ตัวนี้ถึงยังส่งได้เพราะเทคโนโลยีมันไม่ได้สูงใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ โอเค
คำถามที่2คือ
คือง่าย
คำถามที่ 2คือแล้วในอนาคตพอมันผลิตเสร็จเนี่ยที่คุณโบบอกรอ
ครับ
timing นั้นน่ะ regulation สหรัฐจะไม่เปลี่ยนลงมา <chuckles>
ครับ
ให้ส่งไม่ได้ไหมครับนั่นคือความเสี่ยงครับอาครับ
โอเค คือจริงๆมันก็แอบพูดยากเนาะคือตราบใดก็ตามที่จีนยังคงมีความต้องการในแง่ของการทำ AI อยู่แล้วผมเชื่อว่าอเมริกาก็รู้ว่า AI
อืม
มันคือ potential นะครับในแง่ของการผลิต productivity นะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องโดนแบนต่อไปนะครับแต่เพียงแค่ว่าเขาก็จะลดอย่างนี้มาเรื่อยๆเหมือนอย่างที่ผมบอกแหละว่าจีนไม่มีช้อยนะครับจีนก็ต้องใช้ชิปที่มันห่วยลงไปเรื่อยๆนะครับตราบใดก็ตามที่ตัวเองไม่มีชิปเป็นของตัวเอง
อืม
ก็ต้องซื้อมาเพราะว่าหนึ่งเลยคือคุณแน่นอนคุณคริสลองคิดดูเนาะเราต่อคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวเราใช้ชิปที่ดีที่สุดเฮ้ย ไอคอมพิวเตอร์แม่งบางว่ะ กินไฟน้อยประสิทธิภาพดี กับอีกอันหนึ่งไอคุณคริสบอกเฮ้ยแม่งเขาห้ามเราใช้ไอตัวชิปตัวนี้ว่ะ
อืม
เขาบอกว่าให้เราใช้ชิปตัวอื่นที่ต้องใช้การประมวลผลแบบ5เท่าเราก็ต้องซื้อชิป5ตัวมาซึ่งใหญ่กว่ากินไฟกว่าประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย มันก็คือ costly สำหรับการพัฒนาในส่วนของตัว development นี้แต่จีนไม่มี choice ยังไงจีนก็ต้อง นำเข้ามาเพราะว่าจีนยังผลิต3นาโนมิเตอร์5นาโนมิเตอร์ไม่ได้
โอเคแต่ว่า regulation คุณโบ๊ทไม่ได้มองว่าไม่ได้จะไม่ลงมาอนาคตพอผลิตเสร็จ
ใช่ไหมครับมัน
โดนเปลี่ยนกฎอีกทีนึงยังส่งไม่ได้ไม่มีอย่างนั้นใช่ไหมคุณโบ๊ทมองว่าคอนเซ็ปต์นั้น
คือจริงๆคือผมว่า ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะว่าสเปคที่เขากำหนดไว้เนี่ยนะครับไอ้ที่ลดหลั่นลงมาแล้วเนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยไอ้
อืม
H800 ที่เอามาแทน A100 ก็อันนี้ก็คือปรับสเปคให้ต่ำลงให้ห่วยลงง่ายๆครับพูดกันตามความจริงนะครับ
อืม
S20 L20 L2 ชิป3ตัวนี้ห่วยลงกว่าเดิมอีก นะครับห่วยลงกว่าเดิมอีก 3-4 เท่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จีนก็ต้องนำเข้าไปแต่ประเด็นมันคือก็ราคามันก็พอๆกันนะถ้าเราต้องการจะให้เขาเรียกนะให้ประสิทธิภาพมันเท่ากันแต่เพียงแค่ว่ามันกินไฟเยอะกว่าต้นทุนเยอะกว่า
อืม อืม
ทำแล้วไม่ค่อยคุ้มแต่ประเด็นมันคือจีนก็
อืม
no choice แค่นั้นเองครับ
โอเคได้ครับจีนยังต้องซื้ออยู่ดีนะครับอันนี้คุณโบ๊ทยังยืนยันนะครับ no choice ถ้าอยากจะใช้พัฒนา AI ตรงนี้มาถึงคำถามท้ายในเรื่องจีนนะคุณโบ๊ทแล้วในระหว่างที่เรื่องทั้งหมดราวนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันมีคู่แข่งหรือมีบริษัทจีนไหนที่ จะใช้จังหวะจากช่วงแกลบที่มันหายไปตรงนี้เนี่ยเข้ามาเติมตลาดมาแย่งตลาดแล้วก็เหมือนกับผลักตัวเองขึ้นมาอยู่ใน space ตรงชิปตรงนี้ขึ้นมาแทนได้ไหมครับเนี่ยอืม
แน่นอนนะครับคือผมว่ามันก็มีแต่ณตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับแล้วเจ้าใหญ่มันก็คงจะหนีไม่พ้นหัวหง
อืม
SMIC หัวเว่ยนะครับก็มีอยู่ 2-3 เจ้านี่แหละนะครับที่เป็นเรือธงของการผลิตชิปในฝั่งของตัวเมืองจีนนะครับเพราะว่า TSMC ก็ไม่ได้ส่งความลับอะไรของตัว NVIDIA ให้กับในฝั่งของตัวเมืองจีนอยู่แล้วเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ถูกกันนะครับอันนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าจีนถ้าหลังพิงฝาแล้วเนี่ย
อืม
เขาอาจจะพัฒนาได้เร็วก็ได้แต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้ยังไม่เห็น development นั้นนะครับยังอยู่บนภาพของการใช้7นาโนมิเตอร์ในการผลิต
อืม
ตัว ชิป AI อยู่ชิปบนมือถืออยู่เลยนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
ชิปของ สมมุติถ้าเราลองจินตนาการเนาะ7นาโนมิเตอร์3นาโนมิเตอร์ในสมาร์ทโฟนนะครับเราเอาในสมาร์ทโฟนก่อนนะไม่ต้องเอาไปถึงตัว
อืม
AI เอาแค่สมาร์ทโฟนก่อนสมาร์ทโฟนเนี่ย 7 นาโนมิเตอร์กับ 3 นาโนมิเตอร์ของ Apple กับตัว หัวเว่ย60 Mate Pro เนี่ย
อืม
มันต่างกันประมาณ 5 ปี
อาโอเค
ดังนั้นเนี่ยมันใช้ระยะเวลามันไม่ได้หมายความว่าแม่งอยากเสกก็เสกอะไรเงี้ยคือผมว่า
ต่างมากเลย อืม
มันมี layer หรือว่าความ complex ของการผลิตชิปที่มันเยอะกว่านั้น
เอ๊ะแต่ว่า 5ปีนี่คือคน develop ครับ5ปีนี่คือคน
ดังนั้นเนี่ย มันตาม
develop เริ่มแต่แรกใช่ไหมครับความห่างแต่ว่าการที่มันมี
ใช่ใช่ใช่
คนอื่นผลิตมาแล้วเนี่ยมี prototype หรือมีอะไรที่มันอาจจะ
ครับ
leak หรือมาเห็นได้กันเนี่ยมันจะย่นเวลาความห่างได้ไหมอืม
แน่นอน คือจริงๆจริงๆแต่เดิมเนี่ยตัวจีนใช้ 12 นาโนมิเตอร์นะครับเพิ่งจะมาผลิตที่
อืม
7 นาโนมิเตอร์ได้
7 ครับ
นะครับเนี่ยก็ถามว่าเร็วกว่าที่ตลาดคาดไว้ไหมก็เร็วกว่านะครับดังนั้นเนี่ยคือเราอะไปบังคับให้เขาเป็นหมาจนตรอก
อานั่นนะครับ
เขาไม่มีทางเลือกอื่นเขาต้องพัฒนาเป็นผลิตเป็นของตัวเองทำได้ดีหรือเปล่าอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้แต่เพียงแค่ว่าถ้าเขาพัฒนาได้เขาก็จะไม่พึ่งคุณในอนาคตข้างหน้าแต่เพียงแค่ว่ามันจะไม่ได้เห็นผลในช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นเองครับมันไม่เร็วคุณไม่สามารถจะเสกชิปออกมาทำเป็น ecosystem แล้วทำได้อย่างแล้วทำได้ดีเหมือนอย่างที่อเมริกาทำดีกว่า
อืมโอเคเดี๋ยวคือเพลินฝั่งคอมเมนต์มีผู้ฟังหลายคนเชียร์จีนเข้ามานะบอกว่าเฮ้ยทำได้เลยเดี๋ยวเรามาลองมาดู development กันแล้วครับคุณโบ๊ทนะครับว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่หรือว่าการ
ครับ
catch up นี้มันเร็วมากขึ้นไหมผมว่าประมาณนี้ในเรื่องของความเสี่ยงของจีนครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปถามในเรื่องประเด็นอื่นๆไม่ทราบว่าคุณโบ๊ทอยากจะกลับไปที่ presentation แล้วก็มีจุดน่าสนใจในเรื่องของ NVIDIA ตรงไหนมาแชร์ก่อนไหมครับผม
จริงๆจริงๆผมว่าผมก็พูดหมดแล้วนะครับบนภาพของตัว
ครับ อืม
Product Line Up ตัวงบตัว Outlook ที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆเขา
อืม
raise ตัว guidance ขึ้นมาด้วยนะครับเหมือนเนี่ยผมเลยเชื่อว่าตัวหุ้น
อืม
NVIDIA ไม่ได้เป็นหุ้นที่เลวร้ายแต่เพียงแค่ว่ามันมี concern เรื่องจีนมามีความเกี่ยวข้องมันก็เลยทำให้หุ้นมีการย่อตัวลงมานะครับจริงๆรายได้
อืม
20-25% แล้วเขา concern เนี่ยแล้วราคาหุ้นลง 6% ตอนต้นตลาดเนี่ยผมว่าน้อยมาก
อืม
ครับ
โอเคผมก็ว่านี่ครับน้อยมากแล้ววันนี้ก็กลับมาแทบจะเป็น flat แล้วนะครับด้วยนะคุณโบ๊ทวันนี้นะครับ
ใช่
ถ้าเกิดคุณโบ๊ทไม่ได้แชร์ตรงสไลด์ผมขออนุญาตถามต่อถ้างั้น ไม่ได้แย่มากเมื่อกี้คุณโบ๊ทบอกว่าหุ้น NVIDIA นะครับก็ยังฟังดูเหมือนว่า ยังซื้อได้คุณโบ๊ทบอกกันหรือเปล่าแต่ว่าผมอยากถามหน่อยเพราะเมื่อกี้ผมติดที่คุณโบ๊ทบอกตอนต้นรายการว่า ประกาศงบออกมาดีขนาดนี้ ราคาก็ยัง ลงนิดหน่อยหรือไม่ได้ขึ้นเพราะว่ามันต้องประกาศงบออกมาอย่างไม่มีที่ติคุณโบ๊ทบอกกันต้องเป็นเหมือนเพชรเลยต้องให้ดีทุกจุดผมถามหน่อยว่าถ้างั้นคราวนี้นี่เราจะควรซื้อหุ้น NVIDIA หรอครับถ้าเกิดว่าเขาประกาศงบมาดีขนาดนี้ มันก็ยังไม่ถือว่ายังมีจุดที่ติได้เพราะฉะนั้นการซื้อหุ้นของ ตัวที่มันความคาดหวังสูงขนาดนี้คุณโบ๊ทแนะนำยังไงมันก็ไม่ควรซื้อสิใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น
คือผมว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ยากเนาะนะครับคือเรารู้ว่าเขาเป็นบริษัทที่ดี
อืม
นะครับแล้วก็มีภาพของการ ตัว product line up ผมยังเชื่อว่าถ้าเรามองในเชิงของตัวการอัตราการเติบโตเนี่ย มัน support ราคาหุ้นได้ นะครับในภาพของตัว valuation ที่สูงได้มีโมเมนตัมต่อเนื่องและก็ยังไม่เห็น demand ของตัว AI ที่ลดลงนะครับจริงๆต้องบอกนะว่าถ้าไม่มีจีนเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าบริษัทนี้ก็ยังเป็นบริษัทที่ดีนะครับแต่เพียงแค่ว่า บนราคาหุ้นที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในปีนี้แบบผมจำตัวเลขไม่ได้เนาะ 200% อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมจำตัวเลขไม่ได้ว่า year to date มันเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่ามันเต็มไปด้วยความคาดหวังแล้วล่ะ
อืม
การที่คุณมีหุ้นนี้อยู่ ผมไม่แนะนำให้คุณขายนะผมว่าคุณสามารถจะ let profit run ไปได้แต่สมมติถ้าคุณไม่มีสมมติถ้าคุณไม่มีเนี่ยผมว่าก็ต้องรอย่อนะครับคือผมว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ผมคิดว่ามันน่าทำได้ดีที่สุดสมมติถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะซื้อบริษัทอย่างตัว
อืม
NVIDIA แล้วคุณไม่กล้าคุณก็ต้องไป TSMC ที่เป็นคนผลิตชิปให้ NVIDIA
อืม
ใช่ไหมครับที่ valuation ถูกกว่าราคาหุ้น underperform กว่า นะครับผมว่ามันเป็นช้อยประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่คือการลงทุนในหุ้นที่มี
อืม
valuation แพง growth momentum ดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันเป็นความกล้าของแต่ละบุคคลมันเป็นการยอมรับความเสี่ยงนะครับเป็น risk reward ของแต่ละคนที่ยอมรับได้แล้วล่ะนะครับถ้า
อืม
คุณรับความเสี่ยงได้เยอะผมว่าหุ้นตัวนี้คุณก็เก็งกำไรได้เป็นรอบๆนะครับแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเก็งกำไรได้จนถึงแบบ เล่นได้ถึงในช่วงของครึ่งปีหลังของปี 2024 อ่ะ